สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว ชิงชิงทนไม่ไหวถูกโยงอีกไปเที่ยวน่านกับเวียร์ ลั่นถ้าไม่ขอโทษฟ้องแน่ ก่อนหน้านี้เคยโดนถล่มหนักเพราะถูกโยงเป็นมือที่สาม ทำลายความรักของหนุ่มเวียร์ศุกลวัฒน์กับสาวเบลล่าราณี สำหรับสาวชิงชิงคริษฐา แต่เมื่อวันเวลาผ่านไปทำให้รู้ว่าไม่ใช่ เพราะตอนนั้นทั้งสองคนก็ยังคงยืนยันว่ารักกันดี แต่ล่าสุดเมื่อสาวเบลล่าออกมาอัปเดตว่าได้จบรักเก้าปีกับหนุ่มเวียร์ไปแล้ว หลายคนก็พยายามหาต้นตอว่าเพราะอะไร และมีการโยงเรื่องมือที่สามมาเรื่อยๆจนล่าสุดหวยมาตกที่สาวชิงชิงคริษฐาอีกครั้งว่าเป็นคนที่ไปเช่าจักรยานกับหนุ่มเวียร์ที่จังหวัดน่าน ซึ่งล่าสุดสาวชิงชิงก็ทนไม่ไหวที่ถูกพาดหัวข่าวแบบนั้น และถูกแฟนๆหรือชาวเน็ตต่อว่าหนัก เธอเลยออกมาปกป้องตัวเองด้วยการเคลียร์เรื่องนี้ผ่าน ไอ จี Story โดยได้โพสต์ข้อความว่า ชิงไม่ได้ไปและไม่เคยไปน่านนะคะ การพาดหัวข่าวเพื่อต้องการกระแสแบบนี้ทำให้ชิงเสื่อมเสียชื่อเสียงค่ะถ้ายังไม่แก้ข่าวและขอโทษอย่างเป็นทางการ ทางเราขออนุญาตดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ และไปแต่เขาใหญ่กับอยุธยาค่ะ ถ่ายละครเรื่องเจ้าสาวจำเลยกับคุ้งเสน่หา ฝากด้วยจ้า งานนี้เรียกว่าชัดเจนแจ่มแจ้งนะจ๊ะ ขาเมาส์ทั้งหลาย แยกย้ายได้จ้า สำหรับข่าวนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ Daily News อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ